Quarantine นะครับที่รับคนจากต่างประเทศกลับมาที่ไทยเนี่ย
ครับ
อันนี้จำเป็นจะต้องกักตัวไม่ได้รังเกียจเดียดฉันนะฮะเพราะอะไรนอกจากตัวเลขของผู้ติดเชื้อ 111 คนในวันนี้นะครับมันมีตัวเลขถึง 42 คนอันนี้เป็นผลของเมื่อคืนนะฮะยังไม่รวมตัวเลขที่พุ่งขึ้นมาเรื่อยๆที่ทำพิธีดาวะจากอินโดนีเซียแล้วกลับมานะครับวันนี้คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินนะครับแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่นะครับสำหรับโควิด -19 คือพุ่งขึ้น 111 ราย แล้วก็เสียชีวิตเพิ่ม 3 คนเสียชีวิตนี้เป็นต่างประเทศล้วนนะครับส่วนอีกประเด็นก็คือใน 111 คนเนี่ยมีถึง 42 คน ที่ติดเชื้อจากอินโดนีเซียที่กลับมาเมื่อวันจันทร์นะครับ
อืมใช่
ตัวเลขผู้ป่วยใหม่วันนี้ 3 หลักเหมือนเดิมครับ 111 ราย นะครับซึ่ง เป็นทำให้ผู้ป่วยยืนยันสะสม200ประทานโทษครับ 2,369 รายหายป่วยไป 888 รายนะครับแล้วก็ เสียชีวิตในวันนี้คือ 30 รายนะครับรวมสะสมแล้วคือ 30 รายผมขออนุญาตรายงานในเรื่องของผู้เสียชีวิตเบื้องต้นก่อนนะครับ รายที่ 28 นะครับเป็นผู้ป่วยชายสัญชาติรัสเซียอายุ 48 ปีมีประวัติเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตนะครับในช่วงเวลาของ 18 ถึง 21 มีนาคมแล้วก็เริ่มป่วย 22 ขณะเดินทางกลับพัทยาจังหวัดชลบุรีก็ได้รับการรักษาครั้งแรกเมื่อ 25 มีนาคม แล้วก็ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีด้วยอาการไข้ 38.4 ไอเจ็บคอไม่ได้แอดมิดนะครับผู้ป่วยก็ทำการ Home Isolation คืออยู่ที่บ้านด้วยตัวเองและเสียชีวิตในวันที่ 5 เมษายนช่วงบ่ายนะครับ รายที่ 29 ผู้ป่วยสัญชาติอินเดียเป็นผู้ป่วยชาย อายุ 69 ปีอาชีพธุรกิจส่วนตัว มีประวัติโรคประจำตัวเบาหวานโรคหัวใจเริ่มป่วย 17 มีนาคมเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพวันที่ 21 มีนา ก็ป่วยด้วยมีอาการไข้ 39.3 องศานะครับมีไอมีน้ำมูกมีปวดกล้ามเนื้อมีถ่ายเหลวรายนี้เริ่มมีอาการที่มากกว่าอย่างอื่นนะครับมากกว่าคนอื่นๆและย้ายเข้าแผนก ICU ในวันเดียวกัน และส่งตัวเข้าโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในวันที่ 29 มีนาคมต่อมาอาการผู้ป่วยก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็ย้ายเข้า เสียชีวิตนะครับในวันที่ 7 เมษายน ผู้ป่วยรายที่ 30 นะครับเป็นผู้ป่วยชายสัญชาติอเมริกันอายุ 69 ปี มีโรคประจำตัวคือไตเรื้อรังเริ่มป่วย 9 มีนาคมด้วยอาการไอ ปวดกล้ามเนื้อหายใจลำบากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลบุรีรัมย์